สวัสดีพี่น้องทุกท่าน FC ทั่วโลกมื้อนี้มากินอาหารสิงโตครับ มีเสือร้องไห้ เนื้อสันนะครับเด้อนี่ก็ก้อยสบาย ก้อยเจียกขี้ตมนะครับเนาะนี่ก็หั่นไปแล้วครับเนาะสามสิบกีบ นี่ครับ มีเนื้อติดมันมีเสือร้องไห้แก้วดีขมๆพี่น้องเอ้ย นี่ก็โซนผักของเขานะครับเนาะมีสะเดานะครับเด้อพริก สะระแหน่ผักชีนี่สะเดาน้องสาวเอามาจากเมืองไทยนะครับจายสิริพร ฝรั่งเศสนะครับเนาะเอามาให้ให้กินนะครับเนาะ ก้อยเลยจัดไปอาหารสิงโตซ้ำมื้อนี้พี่น้องเลยนี่ข้าวเหนียวของเราก็นึ่งสดสดร้อนร้อนๆอายห่วยห่วยๆเนี่ยพี่น้องเด้อมากินน้ำกันมื้อนี้ได้จัดอาหารสิงโตเด้อพี่น้องเด้อมาแล้วครับเด้อ แซ่บๆน้ำกันครับโอ้ยเป็นยังไงพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ไปครับไปกินกับเพื่อนยี่ซี่มื้อนี้ครับก็เรียบเรียบร้อยอาหารสิงโตวันนี้สิงโตเรียกพี่แล้วพี่น้องเลย <laughs> ไปครับ นะครับสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง ได้อาหารสิงโตพี่น้องอยากเลยไปซื้อครับเนี่ย เนื้อสัน นี่เสือร้องไห้ สามสิบกีบพี่น้องเอ้ย พี่ครับโอ้ยข้าวเหนียวกับผักสะเดาน้องสาวมาฝาก มาจากเมืองไทย ครับ เสือร้องไห้ข้าวเหนียว เป็นยังไงพี่น้องมันจะแซ่บปะ มาครับไปกินกับพี่ซี ก่อนที่กินกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาก็ฝากจับไม้จับมือกันได้นะครับเนาะแก้วขมๆพี่น้องเอ้ยมา อืมนี่ครับ เสีย เนี่ยเนี่ยเสียกับร้องไห้ครับเนี่ยสดๆพี่น้องเอ้ยเพื่อ แก้วกับแก้วขมๆ อืม อืม ดี กระเดาพี่น้องเอ้ย อืม อืม ขมอำล้ำ ผักแท้ๆพี่น้องเอ้ยนะอาหารสิงโตมื้อนี้ สิงโตเอิ้นอ้ายเอิ้นพี่แล้ว อืมคำอย่างงี้พี่น้องเอ้ย สามสิบ เนี่ยสิมันพี่น้อง เสียห้องให้ ก็เบิดขนาดไหนพี่น้องเนาะ แล้วเดี๋ยวเขาขึ้นจากมันก็แสบนะพี่น้องเอ้ย จะกินคำหน่อยพี่น้องบ่แสบ อืม น้องสาวเพิ่นไปเมืองไทย มันเอามาฝากพี่น้อง อืม ก้อยเกี๊ยวขี้ตุ่มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวห้องไฟ ซื้อมาครึ่งกิโล เนี่ยครึ่งกิโล เบื่อ แก้วขมๆพี่น้องเอ้ย สามสิบเจ็ดเบอร์ ข้าวเหนียวความมันก็คือกันปะนังเลยพี่น้องเนาะ เนี่ยงามงามพี่น้องเออ ข้างไม่ดีด้วยเนี่ยพี่น้องเอ้ยป่ะ แดง ไปเด้อพี่น้องเอ้ย จะกินคำหน่อยลาบมันบ่แซ่บมันกินคำหน่อย ตอนคือ ห่อกับเสียร้องไห้เลยพี่น้องเอ้ย พันเลยพี่น้องพันเลย ตุ้ยแก้วผมผมพี่น้องเอ้ย ผักเราตามไปพี่น้อง อืม อืม โอ้ยคักพี่น้องคัก <laughs> ขึ้นอยากเลยพี่น้องไม่เอามา สู้พี่สู้น้องกินเบิ่งกันหน้าวาสนะ จัดคำหนักครับพี่น้องลูกโดดแนบไปน้ำ นี่จัดเมนูสิงโตพี่น้อง โอ้เสียห้องไห้ไหมพี่น้องเอ้ย มันมองว่ะ ความคือ ห่อกับเสียห้องไห้พี่น้องกัน เผ็ด โอ้ แซ่บพี่น้องเลย ลาบกับผักกระเดา คือกันไปยังบ่พี่น้อง อืมทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเลย ลาบเนี่ยมันบ่ บ่เผ็ดบ่แซ่บเลยพี่น้องเด้อ อืม เสียห้องให้พี่น้อง ตุ่มกับสามสิบกีบ อืม เผ็ด อืมอืมพี่น้องเลย โอ้โอ้สิงโตเอื้อนไล่ครับพี่น้องเลย สอนเนี่ยเสียห้องให้ อืมเดี๋ยวลองเลยอืมอืม อืม แซ่บขนาดพี่น้องเลย กินแล้วกินแล้วอิ่มพี่น้องเลย <laughs> คำไม่เองอืมพี่น้องเลย เป็นตะสอนพี่น้องนะครับ ตะสอนมาพี่น้องเลยป่ะ นี่เสียห้องให้ไหมพี่น้อง อืมเป็นตะขักขักหลายขักหลายพี่น้องเลย จังสี่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกับพีซีแล้วนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเนาะนี่ครับมากินน้ำกันกับอิ่มนำสำราญเรียบร้อยแล้วครับเนาะ ครับคลิปนี้ก็บอกโดนนะพี่น้องแล้วขอหอมปากหอมคอขอให้ โดนไลค์ก็บดีนะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าไลน์หน้านะครับเด้อค่ะ อย่าลืมฝากจับไม่จับมือกันเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่กลับมา สู้ๆไปด้วยกันครับเพื่อนยูทูบเบอร์ทุกท่านครับขอคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ